ทำไมคนที่หุ่นผอมอะแต่ไขมันในเลือดสูงอะมีเยอะนะคะ
อือฮึ จะมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากกรรมพันธุ์ได้ ผลสุดท้ายจะลงเอยด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจ ถ้าไปเล่นงานหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็สมองขาดเลือด
ก็กลายเป็นผัก
ประมาณนั้น
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ไขมันในเลือดสูงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนอ้วน คนผอมหุ่นนางแบบนายแบบเนี่ยเป็นได้ค่ะ และเอาเข้าจริงก็เยอะพอสมควรเลยนะคะ และจริงๆ เวลาที่ร่างกายมีปริมาณไขมันเกิน หรือเรียกว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ย มันจะเป็นปัญหาคือเกิดโรคอะไรบ้าง มันรุนแรงแค่ไหน รุนแรงที่สุดจะเป็นอย่างไร แล้วแก้ได้ไหม ถ้ามาคุยในรายการนี้แก้ได้ค่ะ แต่ต้องคุยกับท่านนี้นะคะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรียาลีลหกุล สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สรุปไขมันในเลือดสูงเป็นอันตรายใช่ไหมคะ
โอ้แน่นอนเลย ผลสุดท้ายจะลงเอยด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจ
ฮะ
เนาะ เพราะว่าไขมันเนี้ยมันจะไปจับในหลอดเลือดเหมือนตะกรันท่อน้ำ
โอ
อุนึกออกไหม ท่อน้ำที่เราใช้ไปนานๆมันก็จะมี
้ ท่อตัน
แต่ถูกต้อง แต่นี่มันเป็นหลอดเลือดเรา
อืม
ก่อนที่มันจะตัน
เดี๋ยวนะคะ หลอดเลือดหัวใจมีไขมันไปจุกและตัน
อือฮึ อือฮึ
เลือดก็ไม่เข้าหัวใจสิฮะ
ถูกต้อง หัวใจก็จะขาดเลือด หรือถ้าไปเล่นงานหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็สมองขาดเลือด
ก็กลายเป็นผัก
ก็ประมาณนั้น
เลือดแล้วเสียชีวิตไหมคะ
เนาะ ก็ใช้เวลาเนาะใช้เวลาใช้เวลาที่ก่อนที่จะเสียชีวิตก็ทำให้ต้องบาดเจ็บ
อืม โอ้โห
ซ่อมแซมกันระยะเวลายาวนานเรื้อรังไปเลยเนาะ
ค่ะ ไขมันในเลือดสูงเนี่ยเป็นต้นเหตุ แต่ปลายเหตุเนี่ยมีให้เลือกได้หลายช้อยส์เลยนะคะ
ถูกต้อง
และไขมันในเลือดสูงก็เป็นหนึ่งในอาการ เอ็น ซี ดี คือโรคเรื้อรังแต่ไม่ติดต่อใช่ไหมคะ
เป็นโรค ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเนาะ
ค่ะ มันก็คือปัญหาสุขภาพ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรในประเทศไทยเลยไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยเนาะ ก็โดยเฉพาะที่เข้าสู่วัยกลางคนไปแล้ว ฮอร์โมนฮอร์โมนเริ่มลดลงเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ยก็จะเห็นชัด
ค่ะ
แต่โรคส่วนใหญ่ในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยจะมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากกรรมพันธุ์ได้ แทบทุกโรคเลยไม่คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอ้วน
อ๋อ ค่ะ
ก็กรรมพันธุ์ก็มีผลนะคะ
ค่ะ อืม
ไขมันในเลือดสูงไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ก็มีสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์ได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่พบกันมักจะเกิดจากพฤติกรรมการกิน
อืม
กินตามใจตัวเองนะคะ โดยที่วัยเนี่ยมันไปไกลแล้ว แต่ก็ยังกินมันเยอะมากขึ้นเหมือนเดิม
อาจารย์ทำไมคนที่หุ่นผอมอะแต่ไขมันในเลือดสูงอะมีเยอะนะคะอาจารย์
อือฮึ มีเยอะมากเลยโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลเนาะแต่จะไม่ใช่ไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคอเลสเตอรอลเพราะว่าร่างกายเขามีความผิดปกติในการสร้างคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลนี่มีประโยชน์กับร่างกายมหาศาลเลยนะ
ยังไงคะ
น้ำดีที่เราช่วยย่อยไขมันเนี้ยก็สร้างมาจากคอเลสเตอรอล
อืม
วิตามินดีที่เกิดจากการที่ผิวหนังเราไปโดนแสงแดดแล้วสร้างวิตามินดีขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคอเลสเตอรอลที่ผิวหนังเรา
ค่ะ
เป็นต้นกำเนิดของวิตามินดีในร่างกายเรา แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆ ผนังเซลล์เรานี่องค์ประกอบก็มาจากคอเลสเตอรอลทั้งนั้นเลย
ค่ะ ฉะนั้นข้อดีของคอเลสเตอรอลก็มี แต่ถ้าปริมาณของมันมากเกินกว่าระดับมาตรฐานเนี่ยมั่นก็จะเป็นข้อเสีย
มี ใช ค่ะ
คราวนี้ล่ะค่ะ มันเกิดอะไรบ้างคะ
อ่า ก่อน ก่อนนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงไอ้ตรงกรรมพันธุ์นิดนึง
ค่ะ
นะ พอคนที่มีกรรมพันธุ์ผิดปกติในการสร้างคอเลสเตอรอลเนี่ย ร่างกายเขาจะค่อนข้างผอม
อ
ตัวเล็กๆ
ื
แต่คอเลสเตอรอลรวมเนี่ยไป
ม
สามร้อย สี่ร้อย เฉยเลยนะคะ
อ๋อ อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าผอมมากๆแต่คอเลสเตอรอลสูงสูงอาจจะเป็นกรรมพันธุ์
อ่า ใช่ เป็นกรรมพันธุ์ชัดเจนเลย แล้วถ้าสูงมากๆจนกระทั่งเริ่มมีอาการแสดงให้เห็น เช่นมีปื้นเหลืองที่ไขมัน
คือ ฮะ
หัวตาอะไรอย่างเงี้ย มีปื้นเหลืองไขมันให้เห็นชัดเลยเนาะ
ค่ะ
พวกเนี้ยก็ confirm ได้เลยว่าอาจจะเป็นทั้งพ่อแล้วก็แม่ แล้วก็ส่งมาที่ลูก
โอ้โฮ
พวกนี้เรามักจะเรียกว่าเป็นคอเลสเตอรอลสูงแบบพันธุ์แท้
<laughs> มีพันธุ์แท้กับพันธุ์
ถ้าพันทางพันทางพันทางก็คือพ่อเป็น
พันทาง
แม่ไม่เป็น หรือแม่เป็นพ่อไม่เป็น
อืม
ลูกก็จะไม่รุนแรงมาก แต่พวกพันธุ์แท้เนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีคอเลสเตอรอลสูงตั้งแต่อายุน้อยๆ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องใช้ยาช่วยไปตลอด
โอ้โฮ อันนี้ก็น่าเห็นใจ
กินยาช่วยลดคอเลสเตอรอลไปตลอดค่ะ
มันมาจากพันธุ์นะคะ
อ่า เพราะฉะนั้นคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลอ้วนหรือผอม ก็มีโอกาสได้ทั้งนั้น
กินอะไรบ้างคะ คอเลสเตอรอลถึงจะพุ่งปริ๊ดนะคะอาจารย์
เครื่องในสัตว์ทุกชนิด ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนงดหรือลดไปเลยก็จะดีเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้
โฟกราได้ไหมคะอาจารย์โฟกรา
เดี๋ยวนี้เรามี อ๋อ นั่นแหละค่ะ ตัวดีเลยค่ะ <laughs> กินกลาแล้วจะเจ็บไปได้ไกลแค่ไหนเนาะเสร็จแล้วก็เครื่องในไปแล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไข่แดง
อืม
นะคะ หนังสัตว์
ค่ะ
มันสัตว์
ค่ะ
นะ พวกนี้จะมีคอเลสเตอรอลสูงมาก
ค่ะ
อาหารทะเลอีกอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะที่เรามองไม่เห็นมันเนี่ย เช่นกุ้งเราก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเองให้แค่มันกุ้งเท่านั้นที่คอเลสเตอรอลสูงเปล่า เนื้อกุ้ง เนื้อหมึก เนื้อปูล้วนๆเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมาก
อืม
ก็ต้องพยายามควบคุมตรงนี้ให้ได้ ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ สำหรับคนที่มีพฤติกรรมการกินที่ไม่ดี กินของพวกนี้เยอะ ลดลงซะเท่านั้นก็จบ
อาจารย์ขามีอาหารที่คนตั้งประโยคคำถามเยอะว่าคอเลสเตอรอลเยอะมาก
อือฮึ
คือทุเรียน
ทุเรียน
จริงไหมคะ
ใช่ไหม เพราะว่าคนคอเลสเตอรอลสูงมักจะโดนห้าม
ค่ะ
ไม่ให้กินทุเรียนแต่เวลาเราไปหาหมอ
ค่ะ
หมอเวลาคุยกับเราสั้น หมอก็เลยไม่ได้อธิบาย เนาะบอกว่าอย่า
สรุปกิน
อย่ากินทุเรียนนะ เดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะสูงมากขึ้น
อืม
ทุเรียนมันจะมีแป้ง มีน้ำตาลเยอะ เพราะฉะนั้นกินเข้าไปแล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะ
อ้วน
ค่ะ
พออ้วนเสร็จแล้วผลสุดท้ายก็จะมีไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
อันนี้เกิดจากพลังงานที่เราได้จากแป้งจากน้ำตาลในทุเรียน แต่ทุเรียนเป็นพืช
อือฮึ
ไม่มีคอเลสเตอรอล
ฮะ
มันมีแต่คอเลสเตอรอลที่เป็นคอเลสเตอรอลที่มาจากพืช ซึ่งไม่ทำให้คอเลสเตอรอลในคนสูงขึ้น
สรุปคือทุเรียนไม่มีคอเลสเตอรอล
ไม่มีคอเลสเตอรอล
แต่มีเอ่อแป้งซึ่งมีน้ำตาล
อ่ามีน้ำตาลเยอะ จำไว้ก็แค่ประมาณนั้นถูกต้องแคลอรี่สูงจากแป้งน้ำตาล
ก็คือแคลอรี่สูงแต่คอเลสเตอรอล ต่ำ ใช่ไหมคะ
คอเลสเตอรอลไม่มีเลย
โอ้
อืม
ทุเรียนก็คือทุเรียนแคลอรี่สูงแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลเลย
ไม่มีคอเลสเตอรอลเลย แต่กินทุเรียนแล้วเราอ้วน พออ้วนแล้วผลสุดท้ายเราก็จะมีไขมันในเลือดสูงตามมานั่นเอง
อืม ดิฉันมีทางออกค่ะ กินทุเรียนแล้วไปวิ่งออกกำลังกาย
โอเค
อ่าอันนี้กินได้นี่เข้าข้างตัวเองนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
คราวนี้มาถึงอาหารไทย
สิบโลนะคะ ต่อสองเม็ด
<laughs> ฮะ ฮะ
ทุเรียนสองพูเล็กๆเนี่ยวิ่งสักสิบโล
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช
ก็จะเอาออกหมดน่ะเหรอคะ
่ อืม
My God เอ่อคือตอนนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นทีมงานเบื้องหลังดิฉันเนี่ยนะคะจะมีอาการขยับตัวกระยุกกระยิกกันทั้งแถบเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> มีอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์คะกะทิซึ่งอยู่ในอาหารไทย
อะฮะ อา
มีคนบอกว่ากะทิเนี่ยคอเลสเตอรอลเยอะมากจริงไหมคะ
อืม กะทิเป็นพืชหรือเป็นสัตว์
เป็นพืชอาจารย์
เป็นพืชเพราะทำมาจากมะพร้าว เพราะฉะนั้นมีคอเลสเตอรอลไหม
ค่ะ ไม่มี
อา ไม่มี แต่กะทิเนี่ยเวลาเราทิ้งไว้ที่เย็นๆมันเป็นยังไง
ก็มีไขค่ะ
เป็นไขก็แสดงว่ามีสัดส่วนของไขมันอิ่มตัวสูง
ค่ะ อืมอืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้เอามาปรุงอาหาร
ซึ่งไอ้ไขมันอิ่ม
เพราะว่าไขมันอิ่มตัวเนี้ยมันจะไปขัดขวางการเผาผลาญคอเลสเตอรอล
อืม ค่ะ
กินบ้างเป็นครั้งคราวอะไรเนี่ยได้ แต่อย่ากินเป็นหลักเยอะๆนะคะ พวกที่มีไขมันอิ่มตัว พวกกะทิ พวกน้ำมันปาล์ม พวกไขมันจากสัตว์ สังเกตง่ายๆเลย เราเอาไขมันอะไรก็แล้วแต่มาทำกับข้าวแล้วเราทิ้งไว้หรือเข้าตู้เย็นปั๊บ วันรุ่งขึ้นมาดูถ้ามันเป็นไขแสดงว่าสัดส่วนไขมันอิ่มตัวสูง บางคนก็จะทำอย่างเงี้ยแบบอยากกินอะเนาะ พอเช้าขึ้นมาก็มาตักไอ้ไขมันที่เป็นแผ่นๆน่ะทิ้ง
ค่ะ
อ่า ก็จะลดไปได้ส่วนหนึ่ง
อ๋อวิธีนี้ช่วยได้นะคะ
ใช่
คือเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงหนังสัตว์
อือฮึ
แคบหมู
อา
หนังไก่ทอดเคี้ยวเล่นกรุบกรอบอย่างเงี้ยคอเลสเตอรอลพุ่งปริ๊สเลยเหรอฮะ
อา อร่อย ถูกต้อง พุ่งปรี๊ดเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าคอเลสเตอรอลเราเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของวิตามินดีอยู่ที่ผิวหนัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนังสัตว์ทุกชนิดก็จะมีคอเลสเตอรอลเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเหมือนกัน
อืม
แล้วเราก็มักไปนึกตามคนขายแคบหมูไร้มัน ก็คือไม่มีไอ้ชั้นไขมันที่ทำให้เราอ้วนแต่มีแต่หนัง
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ
แต่พลังงานไม่เยอะ เพราะไอ้ชั้นไขมันมันไม่มีไอ้มันที่เราเอาไปเจียวไม่มี
อ๋อ อ้าว ก็ไม่รอดอยู่ดีเหรอคะอาจารย์
ไม่รอดแรงกันไปคนละแบบ <laughs> ถ้ากินแคบหมูที่ติดมันก็จะได้ทั้งคอเลสเตอรอลได้ทั้งน้ำมัน
ค่ะ
ซึ่งจะกลายไปเป็นไตรกลีเซอไรด์สูง
อ๋อ
อืม ถ้าเลือกไร้มันก็จะกินเข้าไปได้เยอะหน่อยก็คอเลสเตอรอลก็จะสูง
อ๋อ คือถ้าเป็นแคบหมูไร้มัน จะมีแต่คอเลสเตอรอลล้วนๆแต่ถ้า
ก็จะได้คอเลสเตอรอลเยอะหน่อย
อ่า แต่ถ้าแคบหมูติดมันคือได้ไตรกลีเซอไรด์ and then คอเลสเตอรอลคู่กัน
อ่าฮะค่ะ
งั้นอาจารย์อธิบาย ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยได้ยินคำนี้มานานมากแล้ว
อืม
คืออะไร
หมูสามชั้น ชั้นที่เป็นไขมัน
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ข้างในเนี่ยเวลาเรามาเจียว แล้วเราจะได้น้ำมันออกมาใช่ไหม
อือฮึ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันตรงนี้คือไตรกลีเซอไรด์นั่นเอง
มันเป็นสารเหรอคะ
อ่าใช่ เป็น
เป็นสาร
เป็นชื่อของไขมันชนิดหนึ่ง ในเลือดชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์
อ๋อ ไตรกลีเซอไรด์คือชื่อของไขมันชนิดหนึ่ง
ชื่อของไขมันชนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือน้ำมันที่เราใช้ปรุงอาหารเนี่ย จะเป็นน้ำมันหมู น้ำมันพืชอะไรก็แล้วแต่ใน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของไอ้น้ำมันที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยคือไตรกลีเซอไรด์
ฉะนั้นการทานของทอดทุกชนิด ไตรกลีเซอไรด์ก็ขึ้นเลยสิคะ
อ่ะถูกต้องขึ้นได้เร็วเลย ไม่ต้องย่อยแล้วใช่ไหม
อืม
ดูดซึมเข้าไปได้เลย
ฮะ ไม่ต้องย่อย
ไปผ่านกระบวนการย่อยอีกแค่นิดเดียวเอง
มัน มันดูดง่ายด้วยเหรอคะอาจารย์
<laughs> ดูดง่ายสิคะ
อ๋อ
อ่ะถึงอ้วนกันเร็วอะเนาะ
แล้วน้ำมันมะกอกล่ะคะ
น้ำมันมะกอก
อา
น้ำมันมะกอกก็จะเป็นน้ำมันพืชชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งจะมีกรดไขมันอิ่มตัวน้อยนะคะ ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายมากกว่าน้ำมันพืชที่มีไขมันอิ่มตัวสูง
แล้ว
ไขมันอิ่มตัวสูงก็คือไขมันที่เราทิ้งไว้ที่เย็นๆแล้วเป็นไขขาวๆ
ค่ะ
เช่นถ้าเปรียบเทียบน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะกอก น้ำมันปาล์มจะมีไขมันอิ่มตัวสูงกว่า ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการเผาผลาญคอเลสเตอรอลมากกว่าน้ำมันมะกอก
น้ำมัน น้ำมันมะกอกมีไตรกลีเซอไรด์ไหมคะ
ทุกชนิดมีไตรกลีเซอไรด์หมด
อ๋อเหรอคะ
อะไรที่เราเห็นเป็นน้ำมันเนี่ย ที่มาจากพืชหรือสัตว์เนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือไตรกลีเซอไรด์ทั้งนั้นเลย
แสดงว่าอาหารที่เป็นไขมันทั้งหลายแหล่นี่แหละ จะมีไตรกลีเซอไรด์ที่ค่อนข้างสูง
ถูกต้อง สัดส่วนไตรกลีเซอไรด์เยอะค่ะ
ต้องเป็นไขมันสัตว์อย่างเดียวไหมคะ
พืชก็ได้ พืชก็ได้
อ๋อ ไขมันพืชไขมันสัตว์พอกินเข้าไปเนี่ย ไตรกลีเซอไรด์ก็จะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดคุณนะคะ
ไขมันคนด้วย
ไข ฮะ ไขมันคนด้วย <laughs> อืม
ก็คือ ก็คือคนที่อ้วนๆไง คนที่อ้วนๆแล้วก็จะมีเนื้อเยื่อไขมันเยอะใช่ไหมข้างในเนื้อเยื่อไขมันของคนนั่นคือไตรกลีเซอไรด์ทั้งนั้นเลย
อืม อาหารที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูง นอกจากพวกน้ำมันทั้งหลายแหล่เนี่ยมีตัวอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ แป้ง
อุ๊ย
น้ำตาล
อุ๊ย
พวกนี้จะมีอยู่ในอะไร ขนมหวาน เครื่องดื่ม ผลไม้ ทุกชนิด
น้ำอัดลม
เนาะ น้ำอัดลม จากน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเยอะเกินเนี่ยค่ะ ผลสุดท้ายร่างกายจะไม่เก็บน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
ร่างกายจะแปลงร่างน้ำตาลเป็นไตรกลีเซอไรด์ แล้วก็ไปเก็บ
อาจารย์แสดงว่าที่กินเข้าไปเนี่ย
อืม อือฮึ
มีโอกาสเป็นไตรกลีเซอไรด์เยอะมากเลยนะ
เยอะมากเลยใช่ถูกต้องถูกต้อง
ยกเว้นแค่โปรตีนเท่านั้นเองถูกไหมคะ
ถูกต้อง
คาร์โบไฮเดรตไขมันทั้งคู่
คาร์โบไฮเดรตทุกชนิดเลยใช่
ค่ะใช่ไหมคะคาร์โบไฮเดรตไขมันไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ยกเว้นโปรตีนกับวิตามินเท่านั้นเองที่ไม่มีไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ อะฮะ อะฮะใช่ ค่ะ อะฮะ ถูกต้อง
โอ้
แล้วที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือแอลกอฮอล์
โอ้ค่ะ
แอลกอฮอล์จะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูง
ทุกอย่างมันคงมีเป็นเหรียญสองด้านนะคะอาจารย์
ใช่
ไตรกลีเซอไรด์มีประโยชน์ไหมคะ
มีแน่นอนเลยนะคะ อันดับแรกคือเป็นฉนวน
หึ
เป็นฉนวนป้องกันความหนาวเย็นให้กับร่างกาย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นคนอ้วนมากๆเขาจะไม่ค่อยหนาว
อา
ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะให้พลังงานกับร่างกาย
อืม
คนสมัยก่อนเนี้ยเขาไม่อ้วนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขากินแล้วเขาสะสมเป็นไขมัน แต่ขณะเดียวกันเขาใช้พลังงานเยอะ พลังงานพวกนั้นก็จะมาจากไขมัน เหมือนนักออกกำลังกายทั้งหลายเนี่ยค่ะ แรกๆเลยก็จะใช้ไขมันพลังงานที่เก็บสะสมในกล้ามเนื้อ แต่พอต้องมาราธอนขึ้นไปปั๊บเนี่ยจะดึงเอาไขเอาพลังงานจากไขมันออกมาเผาผลาญแล้วก็ใช้เป็นพลังงานในการเล่นกีฬาของเขา
นั่นก็คือไตรกลีเซอไรด์นั่นเอง
ให้พลังงานใช่ นั่นคือไตรกลีเซอไรด์
อืม
แล้วก็เป็นที่สะสมของกรดไขมันต่างๆที่ร่างกายต้องการใช้เช่นโอเมก้าสาม
ค่ะ
เราทุกคนส่วนใหญ่จะรู้จักโอเมก้าสามว่าช่วยบำรุงสมองระบบสายตาอะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้ก็คือกรดไขมันทั้งนั้นเลย
เพราะจริงๆร่างกายมันก็สร้างของมันอยู่แล้วถูกไหมคะ
สร้างอยู่แล้ว แต่ว่ากรดไขมันบางชนิดจำเป็นต้องได้จากอาหาร
อืม
เช่นโอเมก้าสาม โอเมก้าหก บางตัว ต้องได้จากอาหารเท่านั้น ร่างกายสร้างเองไม่ได้
ดิฉันเคยได้ยินว่าคนที่ค่าไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆเนี่ย
อือฮึ
เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้เลยนะ เพราะอะไรคะ
ก็ได้เหมือนกัน พอตามกระบวนการเผาผลาญของร่างกายแล้วเนี่ย ผลสุดท้ายมันก็จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้เหมือนกัน
อ๋อ
หรือบางรายพอเขาเก็บเป็นไตรกลีเซอไรด์สูงมากๆ ปัญหาที่ตามมาอันดับแรกเลยก็คือไขมันคั่งที่ตับ
อืม
เกิดภาวะตับแข็ง
อืม
เนาะ เริ่มต้นหรือที่เราคุ้นๆกันว่าไขมันพอกตับ ตับแข็ง พวกนี้จะพบมากในคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ
อืม
เพราะแอลกอฮอล์จะไปแปลงร่างในร่างกายเราเป็นไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์จัดเรื้อรังนานๆเป็นโรคตับแข็ง
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย you are what you eat ค่ะคุณ กินเข้าไปยังไงเนี่ย มันต้องมีผลอยู่แล้วกับร่างกายของคุณ ถูกไหมคะ และผลอันหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ทันนึกเลยนะคะ คือพอมันขึ้นมาในระดับที่เกิน มันทำให้เทโลเมียร์สั้นไหมคะ
เหมือนกัน
อืม
เนาะ พวกนี้มันก็จะทำให้เกิดขบวนการอักเสบได้เหมือนกันทั้งหมดเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่เขาศึกษาไว้ว่าตั้งแต่แรกเกิดถ้าเทโลเมียร์สั้น ตามมาถึงวัยกลางคน เพราะว่าคนกลุ่มนี้เสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดแดงแข็งได้ง่ายกว่า เสี่ยงต่อภาวะคอเลสเตอรอลสูงในเลือดได้เยอะกว่า แต่กลไกมันเป็นไปยังไงเนี่ยคงจะต้องไปศึกษากันเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นถ้า Telomere สั้น โอกาสที่จะมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเยอะ แล้วก็โอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจก็จะเยอะตาม
โอ้แสดงว่าถ้าเจาะเลือดมาแล้วคอเลสเตอรอลเกินไตรกลีเซอไรด์เกินเนี่ย
อือฮึ
ให้คุณรู้เอาไว้เลยนะ
ค่ะ
ว่าโอกาสที่โรคอื่นๆจะตามมาเนี่ยเต็มไปหมด
ใช
แล้วสมมุติฐานเนี่ยบอกได้เลยว่าเทโลเมียร์จะสั้นกว่าที่ควรจะเป็นแน่นอน
่ ใช่จะสั้นเร็วนะคะแต่ว่าการที่ทำให้
อืม
Telomere ยาวขึ้นก็อาจจะไปช่วยแก้ปัญหาไขมันในเลือดสูงได้ไม่ดี เท่ากับการปรับพฤติกรรมการกิน
อื ม
การออกกำลังกายเนาะ
ค่ะ
แต่การที่เราทำให้ Telomere ยาวขึ้นเนี่ย มันจะทำให้หลอดเลือดเราแข็งแรง สูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น ผนังหลอดเลือดแข็งแรง มันก็จะทำให้ป้องกันการที่ไขมันในเลือดสูง มันจะไปจับติดอยู่ในผนังหลอดเลือด
อ๋อ
ค่ะมันก็จะไป
และนี่คือการทำงานของนวัตกรรมวัฒนชีวาใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าวัฒนชีวาจะทำให้เซลล์ทุกเซลล์แข็งแรง
ค่ะ
ก็จะช่วยป้องกันผล ผลข้างเคียงจากการที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงได้แต่คุณต้องจัดการภาวะไขมันในเลือดสูงด้วยตัวคุณเองด้วยการปรับเรื่องกินเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะนวัตกรรมวัฒนชีวาช่วยทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้น
ค่ะ
จึงมีความสามารถในการไปป้องกันผลข้างเคียงจากไขมันในเลือดสูง
อะฮะ
ซึ่งก็เป็นผลต่อเนื่องจากคอเลสเตอรอลสูงไตรกลีเซอไรด์สูง
ใช่เลย
โหมันแบบเหมือนเหมือนมันเป็นลูกชิ่งดึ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 งไปเพราะงั้นร่างกายมันก็จะมีอะไรที่เป็นลูกชิ่งกันแบบนี้เสมอเลยนะคะโอ้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะอาใช่ ค่ะยินดีค่ะ
คนผอมอาจจะไม่ใช่คนแข็งแรงนะคะถ้าหากว่าในเลือดของคุณนั้นมีปริมาณของคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์เกินกว่ามาตรฐาน ฉะนั้นการปรับพฤติกรรมทั้งการกินและการออกกำลังกายคือสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อแก้ปัญหา แต่นวัตกรรมวัฒนชีวาจะเป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยแก้ปัญหาที่ต้นตอได้เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมที่อยากได้การปรึกษานะคะว่าเอ๊ะสิ่งนี้จะเหมาะกับร่างกายของเราไหมโทรได้เลยนะคะที่ call center หนึ่งหนึ่งห้าสี่ ค่ะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ใน Facebook ชีวีร้อยปีมีสุขหรือ แอดไซน์นะคะเข้าไปที่ ไลน์ ค่ะ ไลน์ at mylife ร้อย Society สวัสดีค่ะ